สบายดีป้าลุงสบายดียามถึงเที่ยงเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องบ่าวลาวพาเพลินเนาะเปิดภาพบรรยากาศมาก็เห็นเป็นป่าเนาะก็เป็ดไก่กับสนามมันไว้อยู่เนาะป้าลุงเอ้ยบ่ได้ออกไปหาอยู่หากินอยู่นํแต่ผู้เจ้าได้นี่นะพุ่นความขี้ความขี้ดื้อเป็ดไก่นี่เนาะป้าลุงเอ้ยกินทุกเทื่อเนาะมื้อนี้ก็สิพาป้าลุงเขาครัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะป้าลุง
เออลืมมาเลย กินสามเวลา กินสามเวลาคือกัน
กินซาเวลายังในมือเจ้านะ ซีนแห้งเนาะปูนพลอนเพิ่นกะ
ลืมเอามาตาก
อืม
สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
พูดเป็ดไก่ว่าจะทิมยังไปกะบ่ได้เว้านะ
แมน
แตกสนั่น
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องร่องปลายจักสิเห็นได้กินเป็ดไก่กันดิ
เบื่อแล้ว
คิดอย่างมันน่ะ
อืมบอกปุ้ยบ่อยู่ทางล่างเจ้านะ
เป็ดนะ ใช่ใช่
ขายกะถือเพราะ
ใช้ปรุงพึ่ง
เมื่อกี้นี่คืออย่าอยู่ในหันเนาะ เย็นเนาะป้าลุงเอ้ยเย็นจนหนาวเนาะบัดยามกลางเว้นนะบัดมืดมืดๆไปรถเริ่มฮอดแล้วเนาะไปเบิ่งว่าแม่ไล่กำลังเห็ดหยังอยู่เนาะป้าลุงกับแม่ไล่กำลังเห็ด
สวัสดีพี่น้องวัสดุทุกคนกำลังลวกผัก
ลวกผักซีตำมาม่ากินเนาะป้าลุงมื้อนี้
แมนตำมาม่า
กินตำมาม่าใส่เห็ดเค็มแล้วก็กะหล่ำเนาะป้าลุงกะหล่ำเฮาก็ยังต้มอยู่เนาะป้าลุงเอ้ยเนาะเก็บภาพไปซับนี่แหละเนาะป้าลุงเอ้ย
ของ
เฮาน่ะมักฮอนดอกพี่แหละเฮา
อืมมันดอกกับของเจ้า
<laughs> ลูกซีดเนาะลูกซีดกับฮอนดอกมื้อนี้มีของหลายอย่างเนาะสิตำมาม่ากินมื้อนี้มีลูกชิ้นฮอนดอกนำเนาะป้าลุงเอ้ยแซ่บแน่นอนเนาะมื้อนี้ ฮานะคิดอยากเนาะป้าลุงคิดอยากมาหลายมื้อเลยเนาะตำมาม่าตำมาม่าใส่เห็ดเข็มนี่อื้อหาหมากกินได้เฮานะ
เครื่องน้อย
ใส่เห็ดเข็มอืมหักเครื่องมันบ่มีเนาะเรา
มีรถไปซื้อ
บ่มีรถไปซื้อนะป้าลูกเอ้ย
อยู่กันสองคน
เที่ยวอยู่สองคนน่ะมื้อนั้นได้ไปย่างไปซื้อมาม่าโหลดย่าโหลดไปว่ามันแล่นตึมตั้มตึมตั้มเนาะครั้งแรกที่ได้ย่างเนาะโหลดเห็นรถบัดนี้อยากคือมันสิเอ็นล่มทับนี่แหละเอ็นไปเนาะป้าลุงเอ้ย โอ้ยฮารถย่านตกใจบนแหงชิแหละ มันรถแล่นมาบุญบุญปั่นเนาะเพราะว่าลุงจะพาไปสันเนาะ
รถหลายก็
รถหลายพอลอนกำลังสิหนึ่งกำลังหนึ่งกำลังอุ่นข้าวเย็นเนาะป่าลูกเลย
กำลังสิหนึ่ง
กำลังในสิหนึ่งข้าวเนาะ
กินข้าวเย็นถ้าบ่อยากกินข้าวเย็น
กินข้าวเย็น
ให้กินข้าวฮ้อน
อืมพลอนกำลังเตรียมวะ
เตรียมสิกินข้าวเตรียมสิกินข้าวฮ้อน แม่นบอก
หุ่นเป็ดไก่กับสนัดมันไว้โอ้ยย่อมันแท้ๆนะพอเนาะ
อยากอยุ
อยากยัง
เป็ดกับไก่นี่แหละ
เฮ้อเขาเบื่อมันแหละ
เบื่ออะไร
อืมเขาเบื่อแหละ
ก็กินเมนูหยังเขาว่า
อืม
เฮ้ยต้มเป็ดโตเป็นได
ตบเป็นโต
ต้มน้ำปลา
ยังอยู่เมนูหนึ่งร้าน
ทอดเกลือบอก
ข้าวผัดร้านข้าวผัดไก่ เอ้ยข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่อะสั่น
เนาะไปเบิ่งว่าแม่ไร่กำลังเห็ดหยังในครัวนะปลาลุง
ไก่ต้มน้ำ
ตำกระเทียมกับบักพริกเนาะปลาลุงเอ้ย
จังหวะเพจผลว่าจะกินบ่ได้พอแห้งเลยเนาะ
อืมเพชรก็ต้องกินให้ได้ได้
ตรงนี้มันยิ่ง
ได้เวลาปรุงแล้วเนาะปลาลุงใส่ปลาแดกลงไปเนาะ
คัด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 อยู่
แมงขัดขัดๆอะแป้งนัวว้า
เนาะเฮ้ย มันหลาย
อืม
ใส่ลายเสียบลายคือเขาว่าบ่
<laughs>
แม่นบ่ละดอน
จังหวัดสีแซ่บอีหลีบ่จักเนาะแหม่
แล้วมาขอเครื่องของเขาหลายเขาก็เลยใส่ลายได้จักหน่อย
ใส่ อันของโบราณนี่ก็ใส่ละใส่หน่อยหนึ่งเนาะบาโลก็คงใส่น้ำตาลลงไปแล้วเนาะ
น้ำปลาอยู่ใช่ปะเล่นบ่มี
หมัก
มักเล่นขาดตลาด
ถ้าเจ้าบ่ได้เอามาขายบ่
พี่น้องเอ้ย มันขาดตลาดตะหะละหัดอะไรกับบ่มี
อืม ตลอดบนกูฮาน
ยอมบ่กูหานบ่ได้ใส่ตามมีนี่แหละ
มีสำไรก็ใส่สำนักแหละเนาะปลาลุงเอ้ย
อืม
หมักนาวลงไปใส่น้ำปลาลงไปน้ำปลาลุงเสร็จสิ้นเรียบร้อยน้ำปลาลงตำตำให้เข้ากันเนาะได้เวลาเอามีและก็ของหมักเห็ดเค็มเนาะแล้วก็ลูกชิ้น
ของหมักใช่บ่ เลี้ยงก็
ฮอนดอกกระลำลงไปเนาะของสีเฮาเตรียมไว้สิตำแล้วเนาะปลาลุงโอ้
กินให้เบิดเด้อ
เออเออเบิดแล้วเนาะ
กินบ่เบิดบ่ได้เด้
ตามตามให้เข้ากันเนาะปลาลุงอือ
คนเอา
ผู้ดีเต็มหม้อเลยเนาะปลาลุงเอ้ย
คนเอา เต็มโคก
เออเต็มโอกเนาะ
โอ้ยหมอเต็มหม้อ
อือหือเป็นอะไรปลาลุงหน้าตาสีสันน่ากินบ่เนาะ
ให้ลูกสาวลงมือก่อน
อือฮึของหมากสับเนาะปลาลุงอะ
ลงมือลงมือ
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
กินให้เบิดเด้อ
พี่น้อง
เพิ่นอะไรใช่ปะ
พ่อแม่พี่น้องมาเด้อมาเด้อบ่อะไรยายห่าง
กินตำมาม่านำกันเลยป้าลุงอืม
ใส่ให้เค็มไปจังห่อเนี่ย
ห่อหนึ่ง
พอหนึ่ง
พอดี
เอาโทรศัพท์กับขาวกับขาวเกินเว้ย เดี๋ยวขาวเดี๋ยวน่ะเอาเด้อพี่น้องเด้อตำมาม่า อาหารว่างเนาะอาหารว่างแต่ว่าวันนี้เขาบ่กินข้าวแล้วกินมาม่าเลยแหละไปกินอะไรกินกินแล้วแหละแม่บรวัตกินข้าวอีกอยู่
อ่า
อ่า
กินกินต่อคอยจบจากมาม่านี่ก็สิไปกินข้าวอีก
เบิ่ง
กินมาแล้ว
แกงหน่อไม้ยังเอ้ยแกงไก่ยังเต็มถ้วย
อืม
เอาเรื่องแกงไก่ไม่อยากอะเบื่อ
เบื่อ
เบื่อไก่ เบื่อก็เป็น มาเลี้ยงเองมันหลาย มีแต่ขากินห่วย
อืม
เมื่อเราบอกฮอทดอก
อืม
เมื่อแล้วมาก่อน
ฮอทดอกนะสีหนึ่งนะเนาะมันราคาเดียวกันบ่วะ
สีเหลืองนะ
คนละซื้อ
เออสีเหลืองนะตัวน่ะแพงกว่าว่าจังเนาะ
อันนี้นะ ตัวน่ะแพงกว่านะเพิ่นอันอันดอกหนังไก่
ใส่ก็ออก
อืม
นั่นนะมันสีแซ่บแล้วก็ราคาก็สูงกว่าสมัครคนมาซื้อซื้อตัวนั้นแหละ
อืม
อืม
สีแซ่บ
เพราะว่าเจ้าตัวนั้นมันคือเอาตัวนี้มาให้วะ
จังบอก
แกบ่เลือกวะ
อืม
โอ้ย
ซื้อน้ำมีได้แล้วจีบมาให้ตอนเจะเลิศ
แน แนวสั่งเถอะ
เราสั่งฮอนดอกปะอ้าวนี่ฮอนดอก
อืมห่านขายอันแล้วก็ห่านขายพวกเครื่องสำอางนะห่านน้องสาวเพิ่น
เข้าไป
น้องสาวเราเหรอ
ไม่สบาย
อันนี้ห่านเอื้อย
มันเป็นพี่น้องกันหรือเปล่า
งอแล้วบอกว่ายาสระผมบ่มีบอกยาสระผมหันหันน้องสาวคอยกลัวเถอะอืมตกขาด ตอนเราก็บอกว่าไปซื้อข้าวดอกเจ้า
เขากับพี่น้องกันเบิดสามฮะนะตัว
ทำได้ทำไง
ทางโทรศัพท์เลยทางโทรศัพท์มาขายพวกนั้น
ที่เปิดใหม่นะ
ขายพวกหมอแหกแต่กระโปงน้ำมันเนี่ย
อืม
ถัดมาอีกหน้าเนี่ยขายพวกเสื้อผ้าเนี่ย
ไปสิค่ะ
กับพี่น้องเขาเบิดแหละหน้าตาคล้ายๆกันเบิดเลย
บัวเป็นผู้คนเนาะ
อีนายพ่อเจริญเนี่ยแล้วบอกคอยมาขายดอกเห็นบอกพี่น้องเราเข้าไปขายไปเนี่ยแล้วก็นั่งอยู่นั่นน่ะ
บัวก็มึง ไปขายให้เบิ่งให้
ว่าคนไทยได้เออ
ยายพอเจริญเนาะ
อืม
ควันหรือน้ำมันมันควันใหม่ไหนควันอะไรบอก
ลูกชิ้นแห้ง
อืมมัน
แต่มันแห้งนอนจะคืออะไรมือนี่นะบ่
ไผ
เฮ้ย
เรือแบบเดียว
คือว่าคือไปนอนเทิงเฮือนลงมานอนอยู่หลุม
โอ้ย
ทั้งเฮือนน่ะบ่ได้นอนทั้งเฮือนน่ะเล่นอยู่
เอาลงมานอน ลงมานอนอยู่
แม่นบ่
เวลาเห็นพอลอยมานอนอยู่ในหนึ่งเตียงตอนแรกพอนอน
หนาว
พอหนาว
เช้าหนาว นอนจนหนาวบ่พี่ลึกอะไร
จ้านะมาปุ๊บเฮากำลังนอนค่ะ
แม่ใช่บ่
ฮะ
อ้ากำลังนอนคักว่าซั่นนอนอยู่เป็นชั่วโมงยังไม่ได้นอนคักอยู่ กินแล้วก็นอนต่ออีกเลย
ครับเนาะป้าลุงเอิญตำมาม่าทำ
เอาเอาเอาปาก
อืม
บ่ล้มดอกปากนะ
กินไปกินมาคือเผ็ดแท้เนี่ย
เห็ดนี่มันหยำมาบักพริกบ่คอยเห็นบ่
อืมเล็กแล้ว จะ จะตักใส่ตักใส่มันที่มันเป็นของผิดแล้วแซ่บอะ
อืม
โอ๊ยผม
อ้าควันไฟเด้เราจุดขยะผักอะไรลมลมผันอวยมาทางนี้บาทนี่จะคือลมมันยามเดือนสิบเอ็ดนี่เลยพี่น้องเอ้ย
อ่า
จนหนาว
ลมมาเลยเนาะ
ลมขึ้นอันนี้บ่แม่นลมลอง
แม่นลมแรงติฮะแม่นลมมันสิแรงบ่นี่นะ
แม่นเหรอ
เพชร
คือเผ็ดก็คือซื่อๆอยู่อะ
เจ้าละมากินเพชรเนาะพอ
ซุมื้อนี่นะ
เพราะเราน่ะเป็นเด็กน้อยคือเฮาเลย
ให้สูข่อยสิบ่ได้แล้วข่อยกินของพริกเจ้าว่ากินถ้าว่าอยากกินกันเผ็ดทำได้ทำหนึ่งนี่จะเป็นหยัง
บอกแซ่บบอกทำบอกเพชรอ่ะ
อือทำได้ทำหนึ่งว่าบ่เผ็ดนี่ซื่อๆอยู่นี่คืออยู่นี่ซื่อๆอยู่ เป็นไป
ทำนี่ได้พอดีป่ะเจ้า
บ่เผ็ด
โอ้ปลอนะเบิ่งดู
อืมเป็ด
เผ็ดเผ็ดว่าซั่นข่อยยังบ่กระเตื้อง ใส่ไปสิบสิบเอ็ดหมา
อ่ะนี่ให้
เออ
พอพอเบิดแล้ว
อิ่มแล้วบ่มองฮอนดอกเนี่ยน่ะ
เหมือนดูปลาลูกเลยคุณโอ้ยฮ่าฮ่า
ทั้งกินทั้งหีบ
อืมปากแดงเหรอวะ
เออ
<laughs> สวัสดีสติ๊กแล้วบ่
ปากพอแดงเยอะ
อืม
อืมคือแดงว่ะ
เผ็ด
ไหน
อืมอิ่มเลย
จบคลิปไว้ซ้ำไปเลยพี่น้องเอ้ย
ฝากกดไลค์
อ่า
กดแชร์ กด subscribe นุ่นกระดิ่งเด้อป้าลุงเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า
ลืมมากระดิ่งอะ ลืมมากระดิ่งเด้อป้าลุง
ไปแล้วสบายดี
แว่นแล้วอย่าลืมมากระดิ่ง
บายดีจ้า